สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะค่ะวันนี้ปุณจะทอดปลาจาระเม็ดกินกับน้ำปลาหวานค่ะจะชวนเพื่อนทำน้ำปลาหวานแบบง่ายๆนะคะกินกับปลาทอดแล้วเนี่ยจะช่วยชูรสปลาทอดของเราให้อร่อยขึ้นค่ะค่ะไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันค่ะ ค่ะปลาจาระเม็ดเดี๋ยวเราทาเกลือบางๆนะคะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะคะ นี่ค่ะ ปลาเราก็ทอดให้ เรื่องกรอบนะคะแล้วก็นุ่มในค่ะ ส่วนคลีปลานะคะเราทอดให้กรอบเลยค่ะ กิน กับน้ำจิ้มน้ำปลาหวานอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะน้ำปลานะคะแล้วก็นี่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราผสมน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ กับน้ำตาลทรายด้วยค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บเนี่ยจะทำให้ มีรสหวานหนุ่มๆเราใส่น้ำตาลทรายลงไปด้วยเพื่อจะให้มีรสหวานเข้มนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย3ช้อนชาพูนๆนะคะ นี่ก็ไล่ น้ำตาลค่ะ ชูรสนิดนึงค่ะเพื่อความเข้มข้น มะนาวค่ะ เพิ่มค่ะ หอมแดงค่ะ พริกสด เนี่ยค่ะน้ำปลาหวานเป็นน้ำจิ้มน้ำปลาหวานสำหรับจิ้มกับปลาทอดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ชิมกันค่ะ ปลาจาระเม็ดนะคะ